หลายๆท่านเอง คนใกล้ตัวหรือครอบครัวเป็นคนที่พูดจาไม่ดี บางคนนั้นก็อาจจะพูดจาโกหก พูดส่อเสียด ชอบยุยงให้คนอื่นแตกกัน แตกความสามัคคี หรือคนใกล้ตัวของเราเป็นคนที่ชอบพูดด้วยอารมณ์โกรธ พูดด้วยคำแสบๆเผ็ดๆ พูดกระทบกระเทียบ เราฟังแล้วเกิดความทุกข์ หรือบางครั้งคนใกล้ตัวเราก็ชอบพูดเพ้อเจ้อไร้สาระ ไม่มีประโยชน์ เป็นคำที่ไม่มีที่มาที่ไป หลายๆท่านมีความทุกข์กับคนใกล้ตัว กับครอบครัว ที่มีการพูดโกหก พูดยุยงให้คนแตกแยกกัน พูดด้วยอารมณ์โกรธ หรือพูดไร้สาระ เมื่อเราได้ยินได้ฟัง ก็เกิดความเครียด เกิดความทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า การดูลักษณะของคนที่พูดไม่ดีนั้น เราสามารถดูได้ไม่ยาก เช่น ถ้าไม่มีใครถามถึงความไม่ดีของคนอื่น คนคนนี้หรือคนที่เรารู้จักนั้น เขาก็จะพูดถึงความไม่ดีของคนอื่น เรียกได้ว่าใส่ไฟเต็มที่ พูดในเรื่องความไม่ดีของคนอื่นอย่างพิสดาร และยิ่งถ้ามีคนมาถามถึงความไม่ดีของคนอื่น คนคนนี้ก็พูดอย่างพิสดารถึงความไม่ดีของคนอื่น นี่คือลักษณะของคนที่พูดไม่ดี หรือคนไม่ดี และถ้ามีคนมาถามถึงความดีของคนอื่น ก็จะหาเรื่องมาพูดกลบเกลื่อน จะไม่ชอบพูดถึงความดีของคนอื่น แต่ถ้าเป็นตัวเองทำดี ถึงแม้จะทำความดีนิดหน่อย ก็จะนำมาโอ้อวด นำมาอวดโชว์คนอื่น ว่าตัวเองทำดี และยิ่งถ้ามีคนมาถามถึงความดีของตัวเอง ก็จะยิ่งพูดอย่างพิสดาร จะโอ้อวดอย่างเมามัน นี่คือลักษณะของคนไม่ดี หรือคนพูดจาไม่ดี หรือถ้ามีคนมาถามถึงความไม่ดีของตัวเอง ก็จะไม่อยากพูด หาเรื่องอื่นมาพูดแทน เพื่อกลบเกลื่อนความไม่ดีของตัวเอง ฉะนั้นถ้าไม่มีใครมาถามถึงความไม่ดีของตัวเอง ก็จะไม่พูดไม่แสดงออกไป ไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองทำไม่ดี นี่คือลักษณะของคนไม่ดี คนพูดจาไม่ดี หรือที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าอสัตตบุรุษ หรือบางคนนั้นก็มักจะชอบพูดว่าได้เห็นในสิ่งที่ไม่ได้เห็น ได้ฟังในสิ่งที่ไม่ได้ฟัง ได้รู้สึกในสิ่งที่ไม่ได้รู้สึก หรือได้รู้แจ้งในสิ่งที่ไม่ได้รู้แจ้ง หรือบางคนก็อาจจะพูดว่าไม่ได้เห็นในสิ่งที่ได้เห็น ไม่ได้ฟังในสิ่งที่ได้ฟัง ไม่ได้รู้สึกในสิ่งที่รู้สึก หรือไม่ได้รู้แจ้งในสิ่งที่รู้แจ้ง นี่คือลักษณะของคนไม่ดี ของคนพาล หรืออสัตตบุรุษ จะเป็นคนที่มีลักษณะพูดไม่จริง